เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องลี้ลับกันนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องศาลนะครับวันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่าศาลทางโค้งแล้วกันนะครับ เรื่องนี้ก็จะย้อนกลับไปในสมัยที่ผม ยังเรียนอยู่มหาลัยเนาะนี่ก็หลายปีมานานมากแล้วแหละครับ ก็เป็นเรื่องนี้ครับก็จะเป็นช่วงบอลยูโรนะครับน่าจะเป็นปีสองพันสิบหก ที่โปรตุเกสชิงแชมป์กับทางด้านของฝรั่งเศสนะ ตอนนั้นผมกับเพื่อนก็นัดกันว่าจะไปดูบอลอยู่ที่บ้านเพื่อนนั่นแหละครับแล้วเพื่อนผมเนี่ย ก็มามารับ พอดีไปกินข้าว ก็เลยมารับแล้วก็ไปที่บ้านมันนะครับ ช่วงตอนนั้นก็น่าจะประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่มช่วงที่ออกไปนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนระยะทางจากหอผมเนี่ยไปถึงที่บ้านที่เพื่อนผมอยู่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเกือบ สี่ห้ากิโลมั้ยเกือบประมาณ มาสามกิโลนี่แหละ นะครับก็จะประมาณระยะทางประมาณนี้ นะครับ ก็เพื่อนผมก็มารับเนาะช่วงนั้นก็เป็นหน้าหนาวนะครับ ระหว่างทางก็ ขับไปยังไม่มีอะไรครับก็นั่งดูบอลจน จบนะครับประมาณตี สามตีสี่เนาะเพราะว่าบอลช่วงนั้นเตะ ก็จะ นานครับ ก็จะเกือบเช้านี่แหละประมาณเวลาประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ระหว่างทางกลับ มาดูเสร็จก็กลับเพื่อนผมชื่อไอ้เกม ก็กลับมาส่งนี่แหละ แล้วระหว่างทางกลับเนี่ยมันจะมี ไปทางโค้งโค้งตรงหนึ่งจะมีต้นไม้สูงๆ เออตรงต้นไม้สูงๆตรงนั้นอ่ะเออจะมีทีเนี้ยจะมีเหมือนเป็นศาล ศาลล้มพังผุพังเต็มเต็มไปหมดเลยทีเนี้ย คืออันนี้ไม่บอกก่อนว่าขับขับไปเนี่ยคือมอไซค์นะมอไซค์เพื่อนผมก็ขับไอ้เกมมันขับปุ๊บผมเนี่ยซ้อน ทีเนี้ยคนขับก็ขับไปเออแล้วคนซ้อนผมก็มอง มองไปเอ๊ะผมก็เอะใจละ ต้นตรงนี้มันมีอะไรว่า มัน ทำไมมีศาล มาล้มอะไรมาพังมาผุตรงนี้เยอะจังเลยอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็คิดคิดแค่นั้น ไม่ได้เอะใจอะไรขนาดนั้นครับแล้วก็ ไอ้เกมก็ส่งถึงหอปุ๊บผมก็ลงเข้าห้องปุ๊บ เออเราก็ อ่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรเพื่อจะนอนเนาะ ทีนี้ผมก็เป็นคน ที่นอนยาก เออคือห้องผมอะอย่างน้อยๆต้องไฟ คือไม่ต้องปิดไฟอะก็คือเดินเลยปุ๊บแต่ว่าไปเปิดไฟที่ มันจะเป็นเหมือนระเบียงหลังห้องอะเออ ผมก็เดินไปเปิดไฟไว้แล้วก็เอาม่านเนี่ย แบบ ปิดให้มันมีแสงมันเข้ามาน้อยที่สุดอะเออแล้วห้องก็จะ มืด เออในระหว่างที่เนี้ยผมก็ไปนอน พอไปนอนเสร็จปุ๊บกำลังล้มตัวนอน รู้สึก ซี่ขวาแขนขวาขาขวา ขยับไม่ได้ แต่ตอนแรกเราก็ดูว่าหมอนหมอนข้างทับเปล่าวะ ทำไมมันถึงขยับไม่ได้วะ เออทีเนี้ยพอมาดูหันหันมาทางซ้ายปุ๊บเอ้า แขนซ้ายขาซ้ายเนี่ยขยับได้ปกติ และไอ้หมอนข้างที่ผมชอบนอนกอดคือผมเป็นคนติดหมอนข้างเออชอบนอนกอดหมอนข้างเวลานอนเนี่ย ทีเนี้ยก็เห็นหมอนข้างอ่ะ มันอยู่มันอยู่ฝั่งทางซ้ายเอ้า ห้องทางขวาเราทำไมขยับไม่ได้วะมันมันมันจะเป็นอาการเหมือนว่าตัวเราเก่งเก่งจนขยับไม่ได้มันไม่สามารถ เออจะดึงมือดึงเดี๋ยวดึงขาไม่ได้เออทีเนี้ย ผมก็มองไปทีเนี้ยห้อง ห้องน้องก็จะเป็นห้องคือผมจัดห้องตรงกลางของมันจะโล่งมากเออทีนี้มันเหมือนแบบเป็นเงาดำๆ <laughs> พุ่งออกมาจากตรงกลางแล้วก็ หันมาแบบคือผมผมชำเลืองมองไปอะ แล้วมันมาเร็วมากฟึบแล้วผมก็ ผมก็ช็อกแล้วตอนช็อกอะผมก็เลยโยนหมอนข้างทางซ้ายโยนใส่ไปปุ๊บผมก็แบบมันมันหลุดออกมาได้อะแล้วเราก็กด เปิดไอ้ สวิตช์ไฟอะ เออ ทีเนี้ยปุ๊บก็ไม่มีอะไรผมก็นอนไม่หลับแล้ว ก็นั่งจนเช้าปุ๊บ นั่งเช้าเสร็จปุ๊บ เออก็ เดินมานอกหอ คือแบบเอออยากไปหาซื้ออะไรกินทีเนี้ยขากลับมาครับ กลับมาเจอเจ้าของหอคือ ผมก็เลยได้คุยกับเจ้าของหอว่าเออเนี่ยผมเจออย่างนี้อย่างนี้มาเพราะว่าเจ้าของหอเป็นเหมือนสายธรรมะสายแบบ ทำบุญนะครับเขาก็จะเข้าใจในเรื่องพวกนี้เนาะ ก็เลยได้คุยกันผมก็เลยถามว่าเออเนี่ยผมเจออย่างนี้มา แกก็เลยบอกว่าตอนช่วงเช้าเหมือน แกก็ จะทำบุญอยู่แล้วครับมันใส่บาตรใส่อะไรเงี้ย แกก็เหมือนเห็นนะเห็นเหมือนเป็นแต่สิ่งที่แกเห็นคือเป็น ชายคนหนึ่ง นุ่งโจงกระเบนแล้วก็ถือหอกแต่ว่าตัวสีแดง เออตอนนั้นผมก็ เอ๊ะคือ อะไรผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่คิดไว้นะครับเท่าที่คิดก็คือเหมือนประมาณว่า อ่าจะมีเจ้าที่ที่หอนี่แหละเป็นคนปกปักรักษา เวลามีสิ่งอะไรก็ตามที่มันแปลกปลอมเข้ามาเนี่ย ต้องผ่านเจ้าที่ก่อนเหมือนเจ้าที่ก็จะมาคอยเช็คว่ามีใครเอาอะไรเข้ามาไหมอะไรเงี้ย นะครับถ้ามีใครมีอะไรเข้ามาปุ๊บเจ้าที่ก็จะเอาออกไปนะครับไม่ให้เข้ามาอะไรเงี้ยเอาที่รู้นะ แต่ในเรื่องหอผมเนี่ยมันก็จะมีหลายหลากหลายนะ เรื่องก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้เรื่องแรกแล้วกันนะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับน่าจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มันเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอกับ สิ่งลี้ลับที่แบบเห็นกับตาเลยเพราะปกติจะรับรู้ได้แต่อันเนี้ยคือเห็นเห็นเป็นเงาดำพุ่งมาใส่เลยอ่ะ เออก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เรื่องในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่า ในเรื่องต่อๆไปนะครับ